ของเราหมดนะ
ดูดูดูนี่นี่ ดูกับข้าววันนี้นะคะ สุดยอดไปเลยอ่ะอันนี้คือกินกี่คนให้ทายดูดูดู แม่น้ำพริกปลาทูนี้แม่ทำเองปะ
เปล่า
อ้าวไม่ใช่แม่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวตักข้าวไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรก็ลูกก็ลองกินเถอะก็พอได้อยู่
ดูกับข้าววันนี้นะคะดูเต็มๆ
นี่ยังในตู้มีอีกยังไม่หมดแกงเขียวหวานข้างหลังอีกหม้อยังไม่หมด
โอ้โห แกงเขียวหวานข้างหลังอีกนะคะ โอ้โห เอ๊ะใครเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลซิตาจอร์ดฮัลโหล ฮัลโหลตาจอร์ดแล้วฮัลโหลแล้วฮัลโหล
มึงถ่ายว่าน่ากิน กูเข้านะมึงถ่ายป่ะ
ถ่ายแม่เอาไฟให้หนูหน่อยตรงนั้นอะ เยอะมากเลยอะดูดิ
ฟักทองแกงบวชกับต้มถั่วเขียวอยู่ในตู้เนี่ย
โอ้โหจริงเหรอแม่
นมถ้วยอีก
จริงเหรอ
จริง นมถ้วย
มากันขนาดนี้ไอ้ขาตั้งกล้องหนูอยู่ไหนเนี่ยเอาเสียบให้หนูหน่อย
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น ดูนะคะ อ่ะดูกับข้าวขนาดนี้กินกันกี่คนให้ทาย เสียบมาฝั่งนี้
ลูกนี่ของหวานนี่
ครับแม่
ของหวาน
โอ้ดูของหวานแม่
ตายแล้ว
ฟักทองแกงบวชนี่
ตายแล้ว พ่อไม่กินข้าวเหรอไม่หิวเหรอ
ให้เขากินอยากกินมะม่วงเอาองุ่นกินไปเลย
พ่อกินมัง
ชอบกินมัง
มังอะไร มัง นี่
ตัวอะไรไปเนี่ย
อะ
ตัวตอแหล
ตัวอะไร
เนี่ย
อ่ะ เยี่ยมมาเยี่ยมมา อ่ะ เยี่ยมมาแต่ตอนเยี่ยมมา
เฮ้ยกูไม่ได้หูจะบอกนะ
จับป้อนเลื่อนมาเลื่อนมาอีกนิดนึง
เฮ้ยกูไม่ได้หูจะบอกนะ เดี๋ยว
วันนี้วันพ่อเขาอยากคุยกับพ่อกัน
อ้าวสวัสดีทุกคนเอาเลย
ฮัลโหล
ขอเสียงหน่อย
ฮัลโหลเร็วฮัลโหล
นี่แอปเปิ้ลอ่ะ
แอปเปิ้ลอีก เอาน้ำไม่นี่เย็นให้พ่อด้วย
นี่ไงนะอยู่นี่
อันนี้แกงเขียวหวานแม่นะคะ แต่ชอบมากเลยเวลากินแกงเขียวหวานกับไอเนี้ยทอดมันอย่างเงี้ย
ไอ โอ้โหเห็นแล้วปวดตาเลยว่ะ นี่ยำหมูยอ
ของจานทั้งสองจาน
เนี่ยใครตัวตอนไหนไปข้างหน้ากูวะ
แม่อวยพรพ่อหน่อยเนาะ
ก็อวยพรแล้วไง
บอกว่าอะไรนะ
ขอให้มีชีวิตยืนยาวเป็น
เออมึงอยู่คนเดียวมึงอะมึงอยู่ในคลิปคนเดียว
100 ปี
อวยพรมาอวยพรมา
นี่
ทำบุญมาอนุโมทนาบุญแม่
ให้ลูกรวยๆ
คือเรื่องของเรื่องเมื่อเช้าแม่ไปทำบุญมานะคะเอาบุญมาฝากทุกคน
ฟังแล้วค่ะ
เอาบุญมาฝากทุกคนเมื่อเช้าไปทำบุญมาก็เลยเอาแลกกับข้าวกันมีกับข้าวกลับบ้านมาเต็มเลย
เพราะให้กินแม่ไม่ได้กินไง แม่ไม่กินนู่นกลับมากินบ้าน
อืม
ทำไมชอบกัดแม่จังเลยอ่ะ
ออกสื่อพูดมาก
เออเออ
ตบปากแตก
เอาทิชชู่
เหมือนมาตบปากหรือปากเลย
ตบปากแตกนะ
หอมแก้มหอมแก้มเมื่อกี้
นี่
ไป มาใจหอมแก้มใจน้ำลายหก
น้ำลายหกน้ำลายหกโอ้โห
ว้าย ว้ายจ๋าเดี๋ยวหน่อยดูดูดูนางเขินนางเขินเว้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ปิดได้อีกเอาห่วงปิดนะ
แทงเลยแทงเลย
ท้องทีแปดรูด้วย
เออ เออหนู
แม่จะมาเสียบตรงนั้นเลยนะ
เอามะม่วงอีกไหมเอาอีกไหม
เสีย ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่เสียบโอ้ยพีออนเป็นไรอะลูก
พ่อมะม่วงอีกไหม
มีองุ่นเนี่ย
กินอร่อยอร่อยได้ไหมกินหมดเลย
เปิ้ลเนี่ย
นอนนี่เปล่าวันเนี้ย
เอาว่านี่ห้องนี้มีว่างอยู่
เออ นอนนี่เนี่ย
ได้ นอนกับแม่เปล่า
ห้องนี้ว่าง
อืม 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 อืม
อย่าพูดไม่ดีนะออกสื่ออย่าพูด
ถาดนี้
ออกสื่ออย่าพูด
ห้ามด่า
ห้ามพูด
ห้ามด่า
อย่า
ห้ามด่า
เอ๊ะอีนี่
ห้ามด่า
ถาดนี้พอแค่นี้
เฮ้ย
ห้ามพูดไม่ดี
กัดมืออีกกัดนิ้วอีก
วันนี้ห้ามพูดอะไรไม่ดีนะ
กูเหนื่อย เอ๊ะ
อย่าเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวล้มนะ
เอ๊ะ
แม่กอดนิดกอดหน่อยเล่นตัวอีก
มานี่มานี่นั่งลงไปไปไป
นั่งนั่ง
อย่าเอ๊ะ
อ่ะนั่งลงเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
พี่ออน
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
อย่าลืมกันกัน กัน
พ่อจ๋าเป็นคนอารมณ์ดี นางเป็นคนตลก
ถั่วเขียวกินได้นะเนี่ย
กูไม่กิน
ไม่ใช่ไม่อย่าพูด
อืม
อย่าพูดรอห้าเดี๋ยวมึงกูได้ไงอ่ะผมไม่กินครับอย่างนี้ดิ
อืม
ตัวตอแหลดีกว่า เขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกแม่งแลด
พ่อเขาบอกว่าถ้ายิ่งรักอ่ะจะยิ่งเกลียดยิ่งด่านี่ยิ่งรักนะ
ไม่จริง
จริง
เพราะมีเหตุผลของพ่อ
เห็นแม่จ๋าก็ด่ายิ่งด่าแฟนยิ่งรักเห็นไหม
ใช่
มึงไม่ได้ด่ามึงเตะ
แต่เนี่ยอย่ามารักกูเลย เห็นไหมแก้มเกิ้มโยเห็นไหม
ยิ่งด่ายิ่งรักยิ่งตียิ่งรักเห็นป่ะ
แก้มเกิ้มโยเห็นไหม
มันว่า มันพูดบอกว่าระวังนะ พ่อจะให้จ่าเผลอนะมึงเก็บแน่
อืม
เออ
เรื่องเหรอ
แกงนี่นะ
มันมือลูกแกมันบอก
อืม
แกงเป็ด
ดีนะไม่สลบนะถ้าสลบลงหน้าหนึ่งแม่งอายชิบหายเลย
อืม อืม
ว่ากี่อย่างเนี่ย
แล้วบอกพ่ออย่างนี้เหรอ
เนี่ย
ไหนกินไหน
มันไม่บอกว่า
มานี่มา
ประตู
กินเขากินกันหมดแล้วกินเลย
ว่ากี่อย่างเนี่ย
มึงกินเลยเขาไม่เอาแล้ว
พูดเหมือนหมาเหมือนว่าให้กูดิ
กินให้หมดเลยเขาไม่เอาแล้ว
เด็กๆไปหาพ่อกันค่ะ เด็กๆไปหาพ่อ
เดี๋ยว
อย่าพ่อ
มันไม่พูดความจริงกับหมอเลยมันบอกว่าเดินชนประตู
อืม
บอกเขาไปเลยบอกโดนจ๋าเตะ หมอหัวเราะ
โดนจ๋าเตะ
หมอ หมอณัฐกิจอะ อะไรนะนิมิตศรีชัยใช่ไหม ณัฐกิจนิมิตศรีชัย
คืออะไรอ่ะ
หมอ
แม่อยากให้แฟน
หมอเขาชื่อ
อืม
ครับ
วันนี้แม่อยากให้พาไปดูหุ่นขี้ผึ้งที่ตรงเนี้ย
ตรงไหนครับ
ตรงพุทธมณฑลสายสี่
อืม
หุ่นขี้ผึ้งอ่ะโอ้โหเขาพัฒนามาน่าดูมาก
จะมาไปเนี่ยพาพ่อไปดูจระเข้มาแล้วก็โยนพ่อไปให้จระเข้
นี่ขอบใจลูก
จระเข้เบิร์นหน้าหนีไม่กินอีก
<laughs> ดีขอบใจลูก
อ้าว ขอบใจนะ
อ่ะ
หมดเวรหมดกรรมเนาะ
บอกเด็กมึงทำกูไม่ต้องมาเดี้ยงอย่างนี้ แล้วมึงไม่ต้องเสียเงินตังค์
อืม
ไม่ต้องไม่
เนี่ยพา
ต้อง
พ่อไปดูจระเข้
เผลอๆหน่อยแม่จับโยน
แล้ว ก็ แม่จับแม่
ยิบหาย
ไม่ให้พ่อขัดขาแม่หมดเลย
มือข้างนี้นี่เกาะราวสะพานอยู่กูลงไปนอนอยู่ข้างล่าง
เชื่อไหม20 วินาทีไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เออ
มาคาบเนี่ยบิด
นั่งคุยกับแฟนใจนั่งคุยกับแฟนอยู่เลยว่าที่มีคนฆ่าตัวตายที่กระโดดลงบ่อจระเข้อะ มันต้องใจถึงจริงๆนะที่รักเนาะแบบเพราะคิดดูดิเป็นการฆ่าตัวตายแบบเออ
ใช่ อู้แล้วมันเจ็บปวดแบบทรมานนะแฟนนะ
แล้วลองไม่ถึง20 วินาที มันกัดหัวตัวท้ายตัวบิดขาดครึ่งเลย
อืม
เนี่ยอาจารย์สอนคน
ในกัดยังไงทำให้ดูหน่อยกัดยังไง ในกัดยังไงทำให้ดูอะ
นั่นมันหมา
กัดยังไง กัดแล้วบิดด้วยป่ะ กัดไง
จ๋าไม่ลองกินแกงยายหน่อยว่าเป็นไงแม่ไม่ได้กิน
แป๊บนึงเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
เฮ้ยก็ใส่ไอ้ตะลิงปิงไง
เนี่ยมันร้อนในนะทอดมันเนี่ย
อืม
อาต้อยนะแพ้เบาเลอร์อะไรเงี้ย
อืม
แพ้ร้อนในพองอ่ะ
ขาว
อ๋อชอบกินกับน้ำสวาน
เวลากินข้าวจะพูด
อ้าว แล้วพ่อจะพูดทำไมอ่ะ
เออ
ตามหลักแล้วผู้ที่เก่าเขาจะไม่พูด
อื
แล้วเขาไปข้อท้อดัง
ม
ปกติก็ไอ้เจ๊อะ
อย่า
ดูสิมันโตที่ไหนแฟน มีเมียเด็กก็อย่างเงี้ยนะ
เอาขากันไม่ได้คุยเอาป่ะเดี๋ยวจ๋าเอาตัวแทนแม่ต่อยกับพ่อพ่อส่งไอ้แซมมาต่อยกับจ๋า ใครจะชนะ
อันนี้
มึงเนี่ยนะ
อืม
ทำไม่เก่งนะเอามือ
แฟนเดี๋ยวเราไปนู่นกันดีกว่าแฟนไปดูหุ่นขี้ผึ้งกัน
เขาเอามือบี้มึงก็ตายแล้ว
ครับเดี๋ยว ถามแต่เชื่อมต่อ
จริงเหรอแต่เอามือพี่จ๋าจ๋าก็ตายแล้วเหรอไหนเอาบี้ให้ดูหน่อยดิไหนเอามือมันโป้งมาบี้หัวหนูดิ
เนี่ย
เนี่ยบี้เงี้ย บี้ให้ดูหน่อยแล้ว
เนี่ย
วุ้นวุ้น
กะทิกินไม่ได้กินได้สีแดงสีเขียว
กูจะบอกมึงว่านี่กะทิกินไม่ได้
อืม
นี่น้ำหวาน
ดูทำหน้า โคตรกระล่อนเลยอะเรารู้ยังว่าจากกระล่อนเหมือนใคร รู้ยังจากกระล่อนเหมือนใคร
ไหนกินข้าวลูกไหน
ก็รสอะไรวะ
พ่อเขาบอกว่าวันนี้พ่อไม่ขายขนมเปี๊ยะเหรอ
เออเจ๊โปงงามเจ๊ง
เจ๊งแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนี้ขายอะไรแทน เดี๋ยวนี้ขายอีฟ
เออเดี๋ยวนี้ขายอะไรแทนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ขายอีฟ
อ๋อเดี๋ยวนี้ตาจานขายลกมานะจ๊ะ
ขายได้ต้อง
เป็นเล่นไปอาทิตย์หนึ่งได้ 3-4 พันนะจ๊ะ
ได้2,900 ปีที่แล้ว
ไปนั่งนี่ก่อนสัมภาษณ์ก่อน ขนาดพ่อนี่ก็ขายของได้นะอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน อ่ะเดี๋ยวนี้ขายอะไรมั่ง เดี๋ยวนี้ขายอะไรขายเลิกขายขนมเปี๊ยะแล้วมาขายอะไรแทนละ
ขายเจ็ดขาว
เออ
โอ้เซ็ตขาวโอ้
เออ
รถมา
โอ้
ลกมาเออ
ระบูไปทิ้งผิว
โอ้สบู่สิ
โอ้ สบู่อะไรนะ สบู่อะไรนะ เดี๋ยวเคี้ยวก่อน
เยอะ
ครีมทาผิวเขาบอกงี้
เคี้ยวหมดก่อน
ระบูไปทิ้งผิว
ไหนขายยังไง ขายยังไงมั่งเซ็ตขาวทำไมถึงใช้ทำไมถึงต้องใช้เซ็ตขาว
เอา เอาของไปเอาตังมาดิขายอ่ะ
เอาของไปตังมา
เดี๋ยวนะ
เก่งนะเก่ง วันนี้ขายของนะ
โอ้ยถ้าว่าขายเยอะ
ช่วยลูกขายของได้เยอะเลยนะ เป็นเล่นไปเห็นอย่างเงี้ย เขาบอกพ่อพี่จ๋าน่ารักเออพ่อเป็นคนอารมณ์ดี หน้าเหมือนกันปะได้เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ บอกคุณพ่อน่ารักจังเลย
พูดนะไม่ได้คุยนะสมัยวัยรุ่นนะ
เออ วัยรุ่น
ตึมเลย
แทนมานี่หน่อยมานั่งเล่นกับพ่อก่อน อะไรตึมนะ
ตึมเลยสมัยวัยรุ่น
อะไรตึม
จำนี่
<laughs> แล้วจะโม้ทำไมพ่อ บอกพ่อน่ารัก
นี่นะ นี่
ฮะ
ธรรมดาต้องกินยาลดความหล่อทุกวัน
มานั่งกับพ่อ
ทำไม
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
นะ
เขาจัดผ้ารีดผ้าอยู่
สบาย
ขายของยังไง
ไม่อยากเข้าใกล้ใกล้ความหล่อมันสู้ไม่ได้
ถามก่อน เอาขาเข้ามาเอาขาเข้ามาเก้าอี้เข้ามาเก้าอี้เข้ามา
เนี่ยกินยาทุกวันลดความหล่อนะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้วนี่กินเยอะไปบ้างเนี่ย นี่กินเยอะไปแล้วเนี่ย
เออว่ะ กินผิดแผง
เออ
ทุกวันนี้กินยาลดความหล่ออยู่
ไอ้นายมึงเอายาอะไรให้พ่อกินวะ
ยาลดความหล่ออ่ะ
วันก่อนวันก่อนกูไม่เห็นจะเหี่ยวขนาดนี้เลย
ไอ้นาย ยากูอะยางวันอะ
เออ
นี่แหละเมื่อกี้ถามพ่ออย่า
ยามึง
เนี่ยเอาไว้นี่แหละนะอย่าเอาไว้นี่แหละพ่อ
พ่อทำไมทุกวันนี้ต้องกินยาลดความหล่อด้วยอ่ะ
ยาแน่เปล่ามึงเนี่ย
ให้พ่อแล้วเมื่อกี้นี่
ให้พ่อแล้ว
เอ้ย มึงให้กูเมื่อไหร่ ไอ้นี่
นี่กระดาษนี่พ่อแชร์ <laughs> ยาว่าไม่มีอะไรคิดว่าพ่อกินแล้วไม่ใช่เหรอ
กิน
อ้าว
เขาบอกว่าสมัยหนุ่มๆอ่ะเติมเลยอะไรเติมเจ้าหนี้
ดีนะเป็นเจ้าหนี้ ดีนะไม่ใช่ตี
นี่ มีคนห่วงหาอะไรตลอด
จริงเหรอ
เออ
สาวๆ
ปลอดภัยปลอดภัย
สาวๆเหรอ
ไม่เจ้าหนี้ไม่ห่วงกลัวเราตายหนี้จะสูญ
เอาเลยครับ
ไอ้ไหนบ้านนะ
ไม่มีไหนยามาใหม่
เอามาใหม่ปะยังไม่มี
ที่ไหนอะยังไม่เอามาเลย
มึงจัดมาใหม่สิ
จะมาใหม่มันอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวมึงไว้ตรงไหน
ดูดิกูว่ามึงลืมแล้วแหละ
ไม่ใช่นี่กระดาษพ่อใช้แล้วคิดว่าพ่อกินยาเสร็จแล้ว
ยาไม่มีหล่นอยู่แถวนี้
มึงเอาทิชชู่ให้เจ๊หน่อยดิ
อ่ะเยี่ยม
ไหน
ยาจะจอด
แล้วมึงไม่บอกกูอ่ะ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวหาก่อน
แม่แกล้งพ่อเปล่า
ไม่มีอ่ะมันเอามาวางตรงไหน โอ้บ้าบ้าบอ
วันหลังอย่าใส่ทิชชู่ใส่จานพ่อ
มึงเอากล้วย มึงเอากล้วยมาให้กูเฉย
เออกล้วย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  ยาด้วยพ่อ
มึงเอาแต่กล้วยมาให้กูเฉย
ไม่มีที่ไหนวะ
ๆใช่เก็บจานอันนี้ให้สาหน่อยค่ะ
ไม่ไหนลองดูในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าอะไรดูดีๆก่อน
อันนี้ด้วยอ่ะ จะดูให้
ไอ้นี่สาจีนะไอ้เนี่ย
อะไรเหรอ
สาจี
ตาจีแปลว่า
31
สามหรือ
ไม่เต็มบาท
อ๋อ แปลเยอะเนาะถ้าจะต้องแปลเยอะขนาดนี้แล้วพ่อ เอ๊ะใครเห็นยาพ่อมั่งในนี้มีใครดูตั้งแต่แรกแล้วเห็นยาพ่อหายไหม
มันไม่มีไอ้
ไม่มีนะจริงๆไม่มี กูว่าอยู่ในทิชชู่มือเอาให้พ่อแล้วพ่อไม่รู้เช็ดปากแล้วทิ้งไปหรือเปล่า
ไปดูนะหายา
ถ้ามันหล่นนะมันอยู่เนี่ย
ไม่
ยาไม่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะ
ว่าไปอยู่ในดูในกระเป๋าอีกทีนึง
เออ
ไปดูใน
กระเป๋า
กระเป๋าเลย
กระเป๋านี่
กับข้าวเยอะมาก
มันถึงสอง
พ่อเป็นคนอีสานเหรอ ไม่ใช่ค่ะ พ่อไม่ใช่คนอีสาน
มาแม่นมาแม่นห่วย
พ่อแม่น
โอ้แม่พ่อแม่ห่วย
เอาไอ้นี่มา เอาขนมถ้วยมาให้หนูหน่อย เยอะชิบหายเลยกับขนมหวาน
ไม่มีแล้วพ่อ
มึงดูในกระเป๋า
ดูก่อน แล้วมึงไม่เอามาทั้งหมดเหรอ
อืม
มาแค่สองนี่เอง
วันหลังอ่ะมึงเอายา
แล้ว พ่อแล้วมันไม่บอก พ่อเนี่ยเอายาให้นะ เรื่องเบียร์เอายามาวางเบียร์กล้วย
มึงเอายายัดใส่กล้วยให้พ่อกูกินเหรอไหน
นี่นะ
อะ
ไม่ได้ยัดใส่
แล้วถ้ามันหล่นไปก็เห็น
หล่นไปรีออนแดกเข้าไปแล้วมั้ง
พ่อไม่ใช่คนอีสานค่ะพ่อเป็นคนปราจีนบุรี ใช่ไหมพ่อ
คนแค่คนแค่
จีนแคระพ่อเป็นคนจีนแคระ
พูดโซแค่แซ่ปัง
อย่ามาอย่ามาอย่ามาใกล้อะไรนะ
พูดโซแค่แซ่ปังอ่ะ
อะไรแค่ปัง
แซ่ปังแซ่ปัง
อืม
แฟตังเนี่ย
แฟนเขาจะเป็นคู่เข้าขากับพ่อได้ดี
เฮ้ยเท้าเป็นไงบ้างพ่อปวดปะ ได้ไปล้างมั้งเนี่ย
ล้างสองทีอ่ะ
ล้างเอาน้ำล้างหรือ
เหรอ
ไม่ใช่
ล้างยังไง
อ๋อ
เอายาเหลืองยาเหลืองนะ
อ๋อ
ฆ่าเชื้อ
อ๋อยาเหลือง
นี่ไปหาหมอให้หมอแถวบ้านล้างวะเนี่ย
คลินิก
อืม
เท่าไหร่
ครั้งละ100ปะ
ร้อย
อ่ะแล้วเก็บจากครั้งละ400
ไม่ใช่นะคนละที่
ไม่ใช่นั่นโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อืม
323 บาท
อืม
มันคิดเดียวลงตัวเนี่ย23 บาท
เออ
ค่าอะไรมา
ค่าสำลีไง
เออ เหี้ย
<laughs> ด่าโรงพยาบาลว่ะ
ค่าแรง10 บาท
323 บาท
อืม
ค่าแท็กซี่ไปกลับอีกร้อย
เออ
เออเท่าไหร่สรุปค่าทำแผลเท่าไหร่
500
423 บาท
500เพราะเมื่อกี้ทวนๆเลย
วันหลังบอกไนท์แกะออกมาแล้วเอาแอลกอฮอล์ราดขาไปเลย
ไม่ใช่เอาวันเนี่ยน้าด้วยกล้วยด้วยยาด้วยเอาวันนี้แหละ
กล้วยด้วยกล้วยด้วย
ควรได้ที่ไหน
<laughs>
มันไม่มีอ่ะ
พ่อเช็คกระดาษแล้ว
เนี่ย
ยาว่าพ่อเอาวันไหนไม่รู้คิดว่าพ่อกินยาเสร็จแล้ว
ยาต้องมี แล้วจะไม่บอกกูยานะ มันจะไม่บอก
เอางี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเพราะว่า
หมอไม่บอกจะเจ้า
ไม่รู้หรอ
อีเจ้าเจ้าของหมาหมาโย่ชามีถังอ่ะ
แบบว่า
อ่ะแปลว่าอะไร
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยอันนี้ได้ว่ะนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง นั่งก่อนนั่งนั่งจังหวะนี้ได้ว่ะ
หมอยุ่งกับมีถังอ่ะหมายถึงว่าหมอยุ่งเอามีภาษา
อ๋อหมอยุ่งเอาหมีมาสาง
หมอยุ่งกับทางเทวอ่ะ
ไหนพูดตั้งแต่แรกดิไหนพูดตั้งแต่แรกดิไหนพูดตั้งแต่แรก
หมอยุ่งกับทางเทวอ่ะ
เออ หมอยุ่งเอาหมีมาฉาง
หมอยุ่งกับทางเทวอ่ะ
เออ
เออ
เอามาสั่งไป
เอามาสางไวๆ
เออ แล้วสรุปมันแปลว่าอะไร
เอ้า ก็แปลให้ฟังอยู่ดิ
เอาก็ไม่รู้อ่ะอันนี้
โอ้
คือแปลแล้วเหรอ
ไอ้
โอ้แม่บอกที่ถ้อยอ่ะ
ฮะ
ว่าอะไรแปลว่าอะไร
มึงพูดไม่รู้เรื่อง
ไอ้จังหวะเมื่อกี้ได้เลยว่าจังหวะเมื่อกี้ได้
ถ้าภาษาแม่มึงไงภาษาหลับมา
เออ
ใบบดใบกระเดียวพูดด้วยใบบดใบกระเดียวพูดทุกใบเคี้ยมเปียมันหลอกด่ากูมันว่ากูปากมากกินเสียข้าว
อย่ามาอย่ามา อืม
เหี้ยหลงด่ากูหลอกด่ากู
พ่อรู้แปลคำแปลได้ไงอ่ะ
เอาแล้วกว่าจะรู้อ่ะไปถามเข้ามา
ถามเขาอ๋อ
ได้อยู่กี่ปีได้อยู่กี่ปี
ด่าเป็น10 ปี
จริงเหรอ
แม่ด่าพ่อมา10 ปีด่าว่าอะไรนะ
ไปถามเขาแต่บ้านเก่า อ๋อภาษาหลับมันด่ามึงอะ พูดมากกินเสียข้าว
ด่ามา10 ปีเลยอ่ะ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เหมือนอารัตด่าอาหมวยอะอีหน้าแบนเนี่ย
เออ
หน้าฉันไม่ใช่คนหน้าแบนนะฉันหน้ากลม แต่หลับมันด่าหน้าควายอะ แต่ภาษาพวนก็ด่าอีหน้าแบนเนี่ย
เออ
มันโมโหไง พูดไม่รู้เรื่องอีหน้าเด้ย เตะข้าคอแม่งฉันไม่หน้าแบนนะฉันหน้ากลม
เออ
เถียง
ตลกว่ะด่ามา10 ปีไม่รู้ไปแอบถามเขามาถึงได้รู้ คนอย่างพ่อเนี่ยนะยอมให้ด่ามา10 ปีถึงจะได้รู้ความหมายอ่ะ
มันพูดว่าไม่ได้ด่าใบเบิร์ดมันก็เรียกบูทมาขี้มเขีย ว่าพูดมากกินเสียข้าว
อืม
เนี่ย มันเลยด่าว่าเออหมูแม่หมอเช่วยหมอยุ่กับมีฉังอ่ะหมอยุ่กับทางเขียวอ่ะ
แล้วเวลาพ่อด่าแม่แล้วพ่อเอ้ยแล้วเวลาแม่ด่าพ่อพ่อทำไง
นะกูฟังเฉยๆกูแปลไม่ออก
ไม่รู้เรื่องหรอกจ๋า
วันหลังกูรู้ว่าด่ากูอีกกูถีบเอาเลย
แขนแขน
อย่าฟังเฉย
แขนไอ้เหี้ย
เนี่ย นั่งรถเลยจ่าพ่อจะบอกนะ
10 ปี
ๆเออ
คนตอแหลนี่นะ ขับรถไปถึงใกล้สะพานด้วยแปะตัวอะไรนี่แปะต้นอะไรต้นหางลงดูไง
เออเออเออ
เออ
พ่อเลยบอกว่า ถามแล้วถามอีกพ่ออีนี่แกล้งโง่ ถามอีกพ่อเลยบอกต้นตอแหลมั้ง โกนหูฟาดหูยัง
ก็เขาอยากคุยด้วย
โอ้เขาจะเอาโรแมนติกคุยไอ้ตัวเองนี่ต้น
เออ
ไม่ใช
อะไรอ่ะ
่ ไม่ใช่เขาจะโรแมนติกทุกตีเลยไม่รู้แปะที่ต้นอะไรแปะ
อืม
เอาละทีนี้ไงบ้างนะ
ถามหลายครั้งนักพ่อรำคาญ
จ๋า ฟังนะมันมีม้วนเทปอยู่ม้วนที่แม่ชอบ
เดี๋ยวมาอยู่นี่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 ผมนี่
ลูกๆทุกคนเป็นพยานนะฟังนะ
อย่า
มันจะมีม้วนเทปของสุชาติชวางกูลอ่ะแม่
มาถอด
เออ
ชอบมากมากเลยเพลงน้ำซ้อทรายอ่ะ
เออ
แล้วแม่ก็ไปประจีนกับลูกนั่งอยู่ข้างหลังหลับกันหมดไม่รู้ไปกับพ่อพ่อขับรถ
คอยห้ามด้วยนะเธอพ่อเขาตีอ่ะ
แม่ก็เลยเปิดเทปสุชาติฟังแม่ก็เลยบอกว่า
เฮ้ย
นมถ้วยกินไม่ได้กะทิเดี๋ยวตีเฮ้ย
แม่เลยบอกว่าแล้วแอ้
เปิ้ลเนี่ยฮะ
หยิบอันนี้
เกมลุกหนีแล้วเว้ย
เนี่ย
แม่ก็เลยบอกโอ้โหทำไมหล่อก็หล่อเพราะ
อ่า
ร้องเพลงก็เพราะ จอดรถข้างทางกดเทปออก
เอานั่งลง
กด
เฟี้ยงข้างทางเลยจ้า
เออ ห่วงห่วง
เทปสุชาติชวางกูลเฟี้ยงทิ้ง
ห่วงห่วง
ไปในนาเลยค่ะ
ห่วง
โอ้โห
จุดเท่าไหร่
หวังว่ะ
นี่ห่วงยันในเทปเลยเหรอ
เออเอาเทปเฟี้ยงทิ้งเลยอ่ะ
เออ เออ
อย่านะอย่า
ทำไมงี่เง่าอย่างเงี้ยจอร์ดทำไมงี่เง่าอย่างเงี้ยจอร์ด
อย่า อย่า
เอาเถียงไม่ทันเถียงไม่ทัน
อ่ะ
เอากลืนก่อนกลืนก่อนกลืนก่อน
อย่าออก
สาบานต่อหน้าไฟ
อย่าออก
อืม
สาบานต่อหน้าไฟ
สื่อนะด่าไม่ดี
เอาละ ใครพูดเท็จให้มันเป็นอันเป็นไป
ไอ้
อ้าว
แฟนห้ามนี้เดี๋ยวต่อยกันแล้วเนี่ยห้าวห้าวเลยห้าว
เดี๋ยวไปกันใหญ่ละ จากข้างเดียวเดี๋ยวเป็นสองข้างอีกกันเป็นไปเนี่ย
เออ
นี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น
เออ เออ
อืม
อ่ะนั่งลง
นั่งลงได้
เอาอะไรอีก
ตัวตะแหลเต็มจานเลย
ไม่ใช่นี่มันตัวไหม
นี่ตัวบ่อยอะ
ไหม
ไหม
ตัวบ่อยอะ
ไหม
ไหม จังหวะได้แล้วอะ
จังหวะได้แล้วเนี่ย
จังหวะได้แล้วจังหวะได้
ใบบัดไปก็เดี๋ยวผมจะไปคลิปแก
อะไรวะ
แม่ด่า
หมอยุ่งกับพี่ช้างเนี่ย
อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้หมอยยุ่งเอาหวีฉางอันนี้หมอยยุ่งเอาหมี
กินเสียข้าวใบมดใบเก้าเหลียวกินเสียข้าว
หมอย หมอยยุ่งเอาหวีสาง
หมายยุ่ง
หัวละเก่าจังอ่ะ
อันนี้ไม่รู้แล้วว่ะ
แปลว่าอะไรวะเขายังไม่รู้เรื่องอ่ะเขายังไม่เข้าใจเลยว่ะเอาอูนให้พ่ออีกไหม
เรื่องเหี้ยๆที่กูพูดทีกูจำได้หมด เอ้ยเวลามึงสอนภาษาอังกฤษพ่อหน่อย
อืม
ทำไม
พ่ออ่านออก A อะไรพ่ออ่านออกมีอะไรตัวที่พ่อไม่อ่านไม่ออก
ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเขียนธรรมดาก็พอ
บอกดีๆก็ได้มีการแตะน้ำลายด้วย
อ่า
เนี่ยตัวอะไร
อ่า
R เออ N รู้ทุกอย่างรู้ M อะไรรู้หมด
อืม
แต่บางตัวไม่เข้าใจ
ตัวอะไรอ่ะ
ทำไมตัวไหน
ภาษาอังกฤษเพราะเรียนง่ายนะ
อืม
เออ
เรียนง่ายกว่าภาษาจีนนะ
อืม
เออ
เนี่ยพอเรียน
จะให้สอนตัวไหน
พอดีถ้าเรียนนี้นะภาษาอังกฤษแบบ
อืมแล้วจะให้สอนตัวไหนอ่ะ
ติดตัวไหน
ตอนนี้พูดลิ้นแข็ง เนี่ย
ไหนมึงเอายาลดความหล่อมาดิไอ้เหี้ย
เออ
ความหล่อเริ่ม
แม่ทำยาหายเดี๋ยวนี้
ไหนวะ ไหนวะที่พ่อกินทุกวันยาลดความ
มึงนี่
ยานี่มันหายได้ที่ไหนเนี่ย
หล่อกูอยากเห็นจริงๆเลย นี่
อ้าวแล้วมึงให้พ่อไปเหรอ
เราถามพ่อดิพ่อกินยาลดความหล่อมานานยัง
กินมาหลายปีแล้วเนี่ย
เนี่ยล้วงกระเป๋ามึง
นายมึงกินข้าวเหรอนายมึงยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่มีแล้ว
ยาเนี่ยถ้ามาดูต้องเห็น
อ่ะเดี๋ยวลุกขึ้นมา
อืม
เนี่ยต้องมีเนี่ยต้องเห็น
ไปละไปหายาให้พ่อก่อนนะ
มึงลองเปิดปากดู
อย่าไม่ใช่ไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอากระเป๋ามากระเป๋า
บ๊ายบาย
เสร็จแล้วครับแม่
เสร็จแล้วลูก
ขอให้พ่อทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกๆวันเนี่ยลูกมองว่าพ่อเนี่ย
กระเป๋าไม่มีเลย
สำคัญทุกๆวันไม่ได้สำคัญแค่วันพ่อนะคะไปก่อนแล้วนะ
เอามาเปล่า
ออกมา แล้ว
ไปแล้วไปหายาพ่อก่อนนะบ๊ายบาย